ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการ spoil นิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ บทที่ 8 Level Up ว้าว ดูหุ่นคนนั้นสิ คนไข้คนนั้นหุ่นดีแบบนั้นอยู่แล้วหรือเปล่า ขณะที่จินอูผ่านโถงทางเดิน พยาบาลสาวสองคนก็กระซิบกระซาบ จินอูกลับเข้าห้องพักโดยแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เขาเริ่มทำภารกิจประจำวันได้1 สัปดาห์แล้ว ความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเริ่มปรากฏ หนึ่งในนั้นคือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายจินอู ยืนอยู่หน้าต่างกระจกตรงมุมห้องพัก เขาสำรวจรูปร่างตั้งแต่หัวจดเท้าที่หน้ากระจก แม้ไม่มีใครเห็น เขาก็ยังรู้สึกเขินอายที่มีพฤติกรรมคล้ายเด็กสาว เลยต้องกระแอม2-3 ครั้ง ถึงกล้ามองกล้ามเนื้อตัวเองตรงๆในกระจกได้ แต่เขาเปลี่ยนไปอย่างแท้จริง รูปร่างเขากำลังเปลี่ยนไป เรามีกล้ามเนื้อแล้ว ความเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดที่สุด คือการที่เขามีกล้ามเนื้อคือเพิ่มขึ้น ไขมันหายไป และเริ่มมีกล้ามเนื้อแทนที่ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ไหล่ของเขากว้างขึ้นด้วย แถมรูปร่างก็สูงใหญ่กว่าแต่ก่อน ยังไงก็ดูไม่ปวกเปียกแล้วแหละ เขามีกล้ามเนื้อตามส่วนที่ต้องการ ถ้าให้เขาประเมินความรู้สึกโดยรวมก็น่าจะประมาณว่าดูคล่องแคล่วทำนองนั้นละมั้ง ขนาดตัวเองที่เป็นผู้ชายยังมองว่าพอใช้ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกพยาบาลสาวจะแอบซุบซิบกัน เป็นเพราะเจ้านี้แท้ๆ จินอูเรียกหน้าต่าง status ขึ้นมา กิ้ง ชื่อ ซองจินอู เลเวล 1 อาชีพไม่มี ฉายาไม่มี HP 100 MP 10 ระดับความเหนื่อยล้า 0 status พละกำลัง 31 ความแข็งแกร่ง 10 ความว่องไว 10 สติปัญญา 10 ประสาทสัมผัส 10 status point คงเหลือ 0 skill ติดตัวไม่ทราบ level max ความอึด level 1 skill เรียกใช้เร่งความเร็วเลเวล 1 เพียงครู่เดียวค่าพละกำลังก็เกิน 30 แล้ว เขาไม่อาจรู้ได้ว่า status ตัวอื่นมีประสิทธิภาพมากเพียงใด ดังนั้นเขาจึงทุ่ม point ใส่ status พละกำลังที่เห็นผลได้ชัดเจนก่อน เพราะสิ่งที่ช่วยได้มากที่สุดตอนล่ามอนสเตอร์ คือการมีพละกำลัง รูปร่างไม่มีทางเปลี่ยนไปเพราะการออกกำลังกายแค่ไม่กี่วัน ถ้าเช่นนั้น ความเป็นไปได้ที่เขาพอจะคิดออกมีอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อค่าพละกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ กล้ามเนื้อก็เปลี่ยนไปอยู่ในสภาพที่สามารถดึงเอาประสิทธิภาพสูงสุดออกมาได้ เขาคาดเดาเหตุผลอื่นนอกเหนือจากนี้ไม่ออก เขาวิตกกังวลอยู่บ้างเหมือนกันว่าทุ่มพอยให้พละกำลังมากเกินไปหรือเปล่า แต่พอได้เห็นร่างกายที่เปลี่ยนไปแล้วก็ปลื้มปิ่ม ความกังวลในใจพลอยหายวับ แต่มันก็สะดุดตาคนอื่นเอาเรื่องแฮะ พวกพยาบาลต่างพากันซุบซิบมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากพวกเธอเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ทำอาชีพที่ค่อนข้างเกี่ยวกับร่างกายของคน จึงมองด้วยสายตาที่แตกต่างจากคนทั่วไป ด้วยความที่จินอูเป็นคนหูไว เขาจึงไม่พลาดทุกครั้งที่มีคนแถวนี้เอ่ยชื่อเขา ถึงเวลาที่เราจะไปจากที่นี่ได้หรือยังนะ การดึงดูดสายตาคนอื่นไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก สายตาที่จ้องมองทำให้เขารู้สึกกดดัน และเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องเหตุการณ์ประหลาดนี้ด้วย อย่างที่เขาว่ากันว่าอย่าหาเหาใส่หัว เขาอยากเพิ่ม status ต่อไปโดยไม่มีใครรู้ หวังว่าตอนออกจากโรงพยาบาลคงไม่มีปัญหาอะไร โชคดีที่ผลการตรวจทุกอย่างออกมาปกติ เขาจะออกจากโรงพยาบาลเมื่อใดก็ได้ ไม่หรอก ทางสมาคมหรือโรงพยาบาลน่าจะอยากให้เขาออกทันที พวกเขาเสียดายเงินจำนวนมากที่ใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลฮันเตอร์ที่อยู่เพียง rank E เท่านั้น พวกฮันเตอร์ rank S มีประสิทธิภาพพิเศษอย่างหนึ่งคือได้รับการรักษาพยาบาลทั้งหมดจากรัฐ แต่สำหรับจินอูกลับไม่มีความข้องเกี่ยวอันใด เหมือนอยู่กันคนละโลกตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นเขาจึงคิดว่าการออกจากโรงพยาบาลช่วงนี้จึงเป็นทางเลือกที่ไม่เลวนัก เพราะเขามีเรื่องที่อยากตรวจสอบอยู่พอดี เก็บไว้ให้นะ อะไรบางอย่างติดมือเขาออกมาหลังจากค้นหาอยู่ในกระเป๋า มันคือกุญแจที่เปล่งแสงสีทอง ด้วยรูปแบบที่เรียบง่าย ทำให้มองผ่านๆแล้วเหมือนเครื่องประดับมากกว่า จินอูเพ่งมองกุญแจอยู่สักพักก่อนหย่อนมันลงไปในกระเป๋า ขณะกำลังเดินเรื่องออกจากโรงพยาบาล พยาบาลสาวคนหนึ่งก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาหา แฮ่ แฮ่ คุณจินอู นี่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอคะ อืม ใช่ครับ เธอคือเซายูล่าพยาบาลผู้เคยดูแลเขา ยูล่ามีสีหน้าผิดหวังเมื่อได้ยินว่าเขาจะออกจากโรงพยาบาล จินอูไม่รู้สาเหตุจึงทำหน้างุนงง เขาสงสัยว่าทำอะไรผิดไป แต่ก็นึกไม่ออก หลังจากละล่าละลัง ยูลาก็หยิบกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งออกมา คุณพอจะเขียนช่องทางการติดต่อให้หน่อยได้ไหมคะ ช่องทางการติดต่อหรือ ค่ะ ถ้าคุณไม่ติดอะไร มีผลการตรวจที่จะส่งให้ทีหลังหรือเปล่านะ จินอูรับกระดาษโน้ตมา ถือไว้โดยไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่เขาได้รับจากยูลา มีเพียงกระดาษโน้ตเท่านั้น พอจินอูจ้อง ยูลาจึงหน้าแดง มีอะไรหรือ คือว่าผมไม่มีปากกา อ๋อ รอเดี๋ยวนะคะ ยูลาไม่ทันได้นึกถึงเพราะรีบมา เธอขยับตัวหันหลังกลับ อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าปากกาแล้วก็ เขาคิดอยู่ชั่วครู่ ณ ขนาดหนึ่งปากกาลูกลื่นก็ออกมาจากกำมือเขาแล้ว ทันทีที่เขานึกถึง ปากกาลูกลื่นที่เก็บไว้ในคลังก็โผล่ออกมาโดยอัตโนมัติ เขาสามารถจัดเก็บหรือเรียกของพวกข้าวของที่เคยใส่ไว้ในคลัง เพียงแค่นึกถึงมันเท่านั้น นี่คือประโยชน์ของคลังที่ช่วยให้เขาใช้ได้สะดวก พอจินอูตรวจสอบของในมือ แล้วถึงเรียกให้ยูลาหยุด ลองหาดูแล้วก็เจอปากกาอยู่ด้ามหนึ่งครับ อ๋อ เหรอคะ เออ โชคดีจัง ยูลาแตะมือลงหน้าอก แล้วผ่อนลมโล่งอก จินอูจดเบอร์โทรศัพท์พลางยิ้ม เกิดเรื่องทำนองนี้หลายครั้ง พวกสิ่งของที่ออกมาจากกล่องสุ่ม จะต้องมีเรื่องให้เขาได้ใช้มันสักครั้งในภายหลัง ตอนที่เสื้อคลุมฝนโผล่มาในวันรุ่งขึ้น ฝนก็ตก วันก่อนที่ถ้วยกระดาษของเครื่องกรองน้ำหมดก็มีถ้วยกระดาษโผล่ออกมาพอดี แม้บางครั้งจะมีของที่เขาแทบไม่ต้องการเหมือนพลาสเตอร์ปิดแผลออกมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ได้ใช้งานอย่างเหมาะเจาะพอดี นี่ครับ ยูลารับกระดาษโน้ตที่จินอูส่งให้ด้วยสีหน้าดีใจ จากนั้นก็โค้งคำนับ ถ้างั้นก็รบกวนด้วยนะคะ ครับ ผมเองก็ต้องรบกวนด้วยเหมือนกันครับ ยูลาหันหลังขวับแล้วหายตัวไปที่ไหนสักแห่งอย่างรวดเร็ว จินอูมองตามหลังของยูลาไปพร้อมเอียงคอด้วยความสงสัย ว่าแต่เธอจะรบกวนเรื่องอะไรกันล่ะ พยาบาลทั้งน่ารัก มารยาทการทักทายค่อนข้างงดงาม จินอูเดินออกจากโรงพยาบาลด้วยความคิดเช่นนั้น พร้อมนึกโล่งใจ สถานที่แรกที่เขาไปคืออาคารสมาคมฮันเตอร์ที่อยู่แขวงกูโล กรุงโซล โทรศัพท์ของเหล่าฮันเตอร์ที่ใช้อุปกรณ์พิเศษจึงต้องขอเบิกกับทางสมาคมโดยตรง พนักงานสมาคมดูหน้าจอแล้วพูดกับเขา โทรศัพท์ของคุณฮันเตอร์น่าจะได้อีก2 สัปดาห์หลังจากนี้ครับ หา มันนานขนาดนั้นเลยเหรอฮะ จินอูเบิกตาโพง โทรศัพท์เครื่องเก่าของเขานั้นแตกละเอียดไปแล้ว ตอนที่ถูกเทวรูปไล่ฆ่าในวิหารใต้ดิน แต่กว่าจะได้โทรศัพท์ใหม่ก็ต้องใช้เวลาอีกถึง2 สัปดาห์ ถ้าต้องใช้โทรศัพท์เร่งด่วน เราให้ยืมโทรศัพท์ใช้ชั่วคราวได้ และจะเสียค่าบริการประมาณ 50,000 วอนครับ 50,000 วอน นี่เป็นราคาเช่าไม่ใช่ราคาซื้อ ต้องใช้เงินถึง 50,000 วอน ถ้าคิดถึงสถานการณ์เงินผ่านตอนนี้ก็นับว่าเป็นจำนวนเงินที่มากเกินไป ยังไงก็ไม่มีใครติดต่อมาอยู่แล้ว หากทางสมาคมติดต่อเขาผ่านทางโทรศัพท์มือถือไม่ได้ ก็จะติดต่อไปยังที่บ้านแทน ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะดันทุรังจ่ายเงินเพื่อยืมโทรศัพท์มาใช้ชั่วคราว จินอูส่ายหน้า ผมจะรอครับ ได้ครับ พอได้เครื่องใหม่แล้วจะรีบจัดส่งไปที่พักทันทีครับ ขอบคุณครับ จินอูลุกจากเก้าอี้เขาทำธุระเสร็จแล้ว ก่อนหน้านี้เขาได้ทำภารกิจประจำวันที่ส่งถึงเขาอย่างครบถ้วนแล้ว และขั้นตอนการแวะเข้าสมาคมเพื่อขอโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็เสร็จสิ้นอย่างรวดเร็ว จินอูเดินออกจากสมาคมพร้อมกับหยิบกุญแจสีทองออกมาอีกครั้ง ตอนนี้ถึงคราวได้ลองใช้มันแล้วสินะ ข้อมูลของกุญแจมีตัวหนังสือสีเขียวลอยอยู่ ไอเทม กุญแจดันเจียน ระดับความยาก แรง E ประเภท กุญแจ กุญแจที่สามารถเคลื่อนย้ายไปยังดันเจียนส่วนตัวได้ คุณสามารถใช้มันได้ที่ประตูทางออกหมายเลข 3 สถานีรถไฟใต้ดิน ฮับจอง มันอยู่ในกล่องสุ่มที่เขาได้รับเป็นรางวัลภารกิจประจำวัน ทีแรกเขาไม่รู้ว่ามันเป็นกุญแจอะไร แต่เมื่อเห็นระบบความยากที่ลอยอยู่ก็มีลางสังหรณ์ว่ามันไม่ใช่สิ่งของทั่วไป มันเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจออกจากโรงพยาบาลด้วย กุญแจเข้าดันเจียนส่วนตัวหรือถึงจะได้ชื่อว่าเป็นดันเจียนส่วนตัว แต่ไม่ว่าอย่างไร ดันเจียนก็คือดันเจียน ถ้าพูดถึงดันเจียนแล้ว เขามีความทรงจำเลวร้ายหลายอย่าง เขาเคยลงแรง E แล้วบาดเจ็บสาหัสจนต้องอยู่โรงพยาบาลนานถึง1 สัปดาห์มาแล้ว อย่างน้อยตอนนั้นเขายังมีพวกเพื่อนร่วมทีมจึงรอดชีวิตออกมาได้ แต่หากเขาเข้าไปในดันเจี้ยนได้ด้วยกุญแจดอกนี้ เขาก็จะต้องกลับออกมาตัวคนเดียวอย่างไม่มีทางเลือก หลังจากคิดใคร่ครวญแล้ว เขาจึงตัดสินใจได้ ถ้าเขาไปเดี๋ยวเดียวแล้วออกมาก็คงไม่มีอะไรหรอก เพราะถ้าไม่มีอย่างที่คิดไว้ ก็ค่อยวิ่งหนีเอาแล้วกัน ช่วงนี้เขาวิ่งคราวละ10 กิโลอย่างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นการวิ่งหนีจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขามั่นใจได้ เขาพลาดแล้วที่มั่นใจว่ามันจะง่ายดายปานนั้น ปัง ปัง มัมมี่ กำแพงด้วยเหรอ เขาทุบผนังที่มองไม่เห็นและลองตะโกนออกไปข้างนอก แต่ไม่มีเสียงโต้ตอบใดๆ ผู้คนเดินสวนกันไปมาอย่างขวักไขว่ตามทางเดินของตัวเอง มีคนที่เดินเข้ามาในสถานีฮับจองบ้างบางครั้ง แต่พอเดินถึงเขตกำแพงล่องหน พวกเขาก็หายไปทันที อย่างไรก็ตาม ที่นี่เหมือนกับเป็นพื้นที่ที่ซึ่งแยกกันโดยสิ้นเชิงกับฝั่งตรงข้าม ขณะที่จินอูกำลังฝืนใช้แรงเพื่อหนีออกไป ข้อความก็ลอยขึ้นมา กิ้ง คุณไม่สามารถออกจากดันเจี้ยนได้ โปรดกำจัดบอสหรือใช้ฮาร์ดสโตน มันแจ้งแบบนั้นมาตั้งแต่เมื่อครู่ กุญแจดันเจี้ยนที่เขาถือไว้หายไปทันทีที่เขาก้าวเท้าเข้ามาข้างในประตูทางออกหมายเลข3 พริบตาที่สัมผัสได้ถึงความไม่ชอบมาพากล จินอูก็รีบหันหลังกลับ แต่เส้นทางตรงหน้าก็ถูกปิดกั้นไว้เรียบร้อยแล้ว เขาคิดว่ามันต้องมีเกตหรือประตูลับที่สามารถเคลื่อนย้ายไปยังดันเจี้ยนอยู่ตรงไหนสักแห่งของทางออกหมายเลข3 แต่มันกลับต่างไปจากที่เขาคิด มันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างอิสระ ซึ่งต่างจากดันเจี้ยนทั่วไป ไม่เห็นเหมือนดันเจี้ยนเลย จินอูถอนหายใจ พร้อมหันไปมองข้างหลัง สิ่งที่เขาเห็นคือสถานีรถไฟใต้ดินที่เปลี่ยนไปคล้ายกับป่าทึบ บนกำแพงมีเถาวัลย์เลื้อยพันกันยุ่งเหยิง ได้กลิ่นเหม็นเน่าจากซากศพคาคุ้ม เขาได้ยินเสียงคล้ายสัตว์ส่งเสียงร้องเป็นครั้งคราว ไม่ใช่ว่ามีทางเข้าดันเจี้ยนตรงไหนสักแห่งใกล้ๆสถานีฮับจอง หากแต่สถานีนี้ได้กลายเป็นดันเจี้ยนไปแล้ว จินอูล้วงดาบเหล็กออกมาจากคลัง กิ้ง ไอเทม ดาบเหล็กของคิมชังชิก พลังโจมตีบวก10 ในเมื่อข้างหลังโดนสกัดและไม่มีหนทางติดต่อกับที่อื่น เขาจึงได้ตะลุยไปข้างหน้าเท่านั้น หลังจากกลืนน้ำลาย จินอูก็เดินลงบันไดไปอย่างช้าๆ เขาหายใจแผ่ว หันมองรอบด้าน แต่ไม่พบสัญญาณผิดปกติ ถ้าว่าความประมาทถือเป็นข้อห้าม แม้แต่มอนสเตอร์ที่ไม่ได้อยู่ระดับสูง ก็ยังมีหลายตัวที่สามารถปกปิดร่องรอยได้ ไม่สิ น่าจะเป็นเพราะพวกมันไม่ได้อยู่ระดับสูงนี่แหละ จึงต้องปกปิดร่องรอยและซุ่มโจมตี พอเดินผ่านห้องน้ำเข้าไปด้านใน เขาก็พบบรรดาร้านค้าชั้นใต้ดิน ร้านรวงต่างทรุดโทรมและผุพัง ชวนให้นึกถึงซากปรักผักพัง พอเห็นบรรดาร้านค้าที่ถูกปล่อยร้าง ใต้แสงหลอดไฟสลัว กับช่องทางเดินอันไร้คน เขาก็รู้สึกเย็นยะเยือก แป๊บแป๊บ หลอดไฟหลายหลอดกระพริบถี่ๆ ราวกับจะสิ้นอายุขัย จินอูเดินย่ำพวกวัชพืชที่ขึ้นรุงรังบนแผ่นกระเบื้องแตกเพื่อเข้าไปข้างใน เขาหันมองรอบด้านอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก รอบตัวเขาเงียบสงบ แต่รู้สึกได้ว่ามีสายตาจ้องมองมาจากที่ไหนสักแห่ง กลิ่นมาจากตรงนั้นเอง มีสัตว์ตายอยู่แถวนี้ เมื่อแมลงวันรุมตอมมันก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ม สำหรับจินอูที่เขาออกดันเจี้ยนบ่อย มันจึงเป็นกลิ่นที่เขาคุ้นเคย กลิ่นนี้มันกลิ่นมอนสเตอร์ประเภทสัตว์ป่า แต่เขาไม่เจอร่องรอยที่มาของกลิ่นใกล้ตัวเลย คล้ายกับว่ามันกำลังซุ่มโจมตีเหยื่อ คงจะแอบคอยโอกาสอยู่สินะ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องให้โอกาสมันนะสิ จินอูจงใจหันหลังให้มัน และเริ่มเดินกลับไปตามทางที่เขามาอย่างช้าๆ ถ้าศัตรูหันหลังให้ สัตว์ย่อมเข้ามาตะครุบเป็นธรรมดา มอนสเตอร์ประเภทสัตว์ป่าเองก็ไม่ต่างกันมากนัก เขาเดินไปได้ประมาณ3ก้าว เพ่ง ตู้กระจกของร้านเสื้อผ้าข้างหลังแตกกระจาย พร้อมมีบางสิ่งกระโจนออกมา เมื่อเหยียบลงบนพื้น มันก็กระโดดหาต้นคอของจินอูทันทีทันใด จินอูเตรียมพร้อมโจมตีอยู่ก่อนแล้ว จึงเงื้อดาบไปด้านหลัง เต็มแรง แทบจะทันทีกับที่ได้ยินเสียงคำราม นับเป็นการเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติอย่างแท้จริง สวบ ดาบแหลมคมฟันเข้าคางสัตว์ร้ายที่เข้ามาลุกลาน มันร่วงหล่นจากตัวของจินอู ส่งเสียงกรีดร้องประหลาด พลางเกลี่ยกลิ้งกับพื้น มันคือหมาป่าตัวใหญ่มหึมาที่มีขนสีแดง หมาป่าคงทรมานมากที่ถูกฟันปาก มันจึงดิ้นทุรนทุรายไปทั่ว พอดูให้ดีก็เห็นชื่อลอยอยู่บนหัว เช่นเดียวกับตะขาบที่เขาเคยเจอที่แดนลงโทษ ไลแคนเขี้ยวเหล็ก แต่ไม่เหมือนกับครั้งนั้น ตรงที่ชื่อเป็นสีขาว ไม่ใช่สีแดง ไม่มีเวลาโอ้เอ้แล้ว ตอนที่มันบาดเจ็บจนขยับตัวไม่ได้นี่แหละคือโอกาส จินอูถลาตัว พริบตาที่เขาวิ่งเข้าไป แล้วฟันเข้าเต็มแรง หัวของมันก็ขาดฉับออกจากกัน ไลแคนร้องอย่างเจ็บปวดในทันทีที่หมดลมหายใจ คุณกำจัดไลแคนเขี้ยวเหล็กแล้ว เจ๋ง ทว่าเขาดีใจได้เพียงครู่เดียว ไลแคนอีกสองตัวที่ซ่อนอยู่ในความมืดตรงตู้กระจกฝั่งตรงข้ามก็วิ่งออกมา มันมีเพื่อนอีกหรือ จินอูเบิกตาโพง พวกมันแยกเขี้ยวที่น่าสยดสยอง พร้อมร่นระยะห่างให้แคบลงชั่วพริบตา จินอูย่นคิ้ว ด้วยความดีใจเขาจึงทิ้งดาบแรงเกิน จนปลายดาบฝังลึกลงพื้น จนดึงไม่ออก มันติดอะไรนะ ทันใดนั้น ไลแคนตัวหนึ่งก็กระโจนขึ้น พร้อมจ้องหน้าจินอู เฮ้ย จินอูก้มหัวลง ไลแคนที่กระโดดข้ามศีรษะของจินอู ชะลอความเร็ว ไม่ทันร่างกายของมันจึงกระแทกลงพื้น เปี้ยง ทันทีที่เขี้ยวของมันปักลงพื้น หินบริเวณนั้นก็เกิดรอยแตก ไม่เสียแรงที่ชื่อเขี้ยวเหล็กแฮะ แต่เขาไม่มีเวลาพอจะชื่นชม เพราะยังมีไลแคนอีกตัวกำลังวิ่งมาจากด้านหน้า เขายังไม่เห็นเค้าลางว่าจะดึงดาบออกได้เลย โถ่เว้ย จินอูละมือจากดาบออกอย่างจนใจ เขาปล่อยหมัดเต็มแรงออกไปยังไลแคนที่ถลาเข้าใส่ ฟิว หมัดของเขาพุ่งออกไปตรงๆ พร้อมกับเสียงตัดลมน่าขนลุก ตูม หัวของไลแคนระเบิดด้วยการโจมตีครั้งเดียว ร่างของไลแคนหัวขาดกระแทกชนกำแพงจนกระเด็นก่อนหล่นปักพื้น โคม จินอูตาค้าง จ้องมองกำปั้นตัวเอง นี่คือพละกำลังมหาศาลอย่างที่เขาคาดไม่ถึง พอไลแคนตัวที่เคยกระโดดข้ามศีรษะ เขาเห็นภาพนั้น หางมันก็ลู่ลง แสดงท่าทีหวาดกลัวตั้งท่าถอยหลังกลับ นี่คือผลจากการเพิ่มค่าพละกำลังหรือ ขณะที่จินอูตกใจ อ้าปากค้าง ขาของไลแคนหัวขาดก็สั่นกระลิกกระลิกก่อนแน่นิ่งไป ตอนนั้นเองที่เขาได้ยินเสียงระบบที่คุ้นหู กิ้ง คุณกำจัดไลแคนเขี้ยวเหล็กแล้ว เลเวลคุณเพิ่มขึ้นแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ